สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวานนี้มีแถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ฉบับที่ สี่ ดังนี้ คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้รายงานว่า เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระประหลอดไข้สูง แต่ทรงรู้พระองค์ดี ผลการตรวจพระโลหิตพบว่าระดับเม็ดพระโลหิตขาวสูงขึ้น บ่งว่ามีการอักเสบ คณะแพทย์จึงได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ผลการตรวจทางรังสีวิทยาพบการอักเสบของพระปัปผาสะปอด คณะแพทย์จึงได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะ ในวันนี้พระประหลอดลดลง หายพระทัยดีได้ดี เสวยพระกรยาหารได้ดี คณะแพทย์จะได้ถวายการรักษาด้วยพระโอสถปฏิชีวนะอีกระยะหนึ่ง และถวายการรักษาทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูต่อไป จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า